วิธีใช้ AirPods Pro ทู ทดสอบการได้ยินของหูเรา และวิธีใช้เป็นเครื่องช่วยฟังทำแบบนี้เลย ก่อนอื่นเลยเราต้องแน่ใจว่า AirPods Pro ทู ของเรามีการจับคู่กับ iPhone หรือว่า iPad เรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นก็เข้าไปที่ Settings หรือว่าการตั้งค่าบน iPhone ของเราค่ะ แล้วก็เลือกที่ชื่อ AirPods Pro ของเรา ทีนี้ให้มองหาเมนู Hearing Assistant หรือว่าการช่วยการได้ยิน แล้วก็กดเข้าไปเลย ถ้าเรายังไม่เคยทำ Hearing Test หรือว่าอยากจะทำใหม่ก็กดที่ Take a Hearing Test หรือว่าทำแบบทดสอบการได้ยินได้เลยนะคะ ระบบจะแนะนำขั้นตอนการทดสอบให้เราทำตามแบบง่ายๆ ซึ่งในการทดสอบนี้เราก็ต้องเอา AirPods ใส่ที่หูทั้งสองข้าง แล้วตัว AirPods Pro ทู ก็จะปล่อยเสียงออกมาในคลื่นความถี่ต่างๆ ที่ความดังค่อยแตกต่างกันไป เมื่อเราได้ยินเสียงก็ให้แตะที่หน้าจอ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างวนไปค่ะ ใช้เวลาประมาณ เก้าถึงสิบ นาทีกว่าจะ test หูเสร็จ สอง ข้าง หลังจากเราทำ Hearing Test เสร็จแล้วก็จะแสดงผลลัพธ์ขึ้นมาค่ะ ซึ่งผลลัพธ์นี้ก็จะถูกนำมาใช้ในการปรับแต่งเสียงของ AirPods Pro ทู ให้เหมาะกับการได้ยินของเราโดยเฉพาะ เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาการได้ยินเล็กน้อยถึงปานกลาง และที่สำคัญ AirPods Pro ทู นี้ยังช่วยลดเสียงรบกวนรอบข้าง ทำให้เราได้ยินเสียงที่คมชัดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเสียงพูด เสียงเพลง หรือวิดีโอต่างๆ เทคนิคดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมแชร์ส่งต่อบอกเพื่อนๆกันด้วยนะ ขอบคุณค่ะ